เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อนสนิทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันสบายสบายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชายหาดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะเลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความสุขเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อนเที่ยวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิตรภาพเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะเลสวย ได้เลยนี่คือเรื่องสั้นในภาษาไทยตามที่คุณขอสำหรับ พร้อมจัดบรรทัดให้เหมาะกับการเล่าเสียง และเน้นบรรยากาศตื่นเต้นหรือไม่สบายใจ สองเพื่อนเดินลงไปยังชายหาดยามเย็น ลมทะเลพัดผ่านผิวกายทำให้รู้สึกเย็นสบาย แสงแดดสีส้มอ่อนๆสาดลงบนทรายเปล่งประกาย คลื่นซัดเข้ามาช้าๆพร้อมเสียงกระทบเบาๆ พวกเขาหัวเราะเล่นกันในน้ำ แต่ทันใดนั้นน้ำเย็นกระทบข้อเท้าอย่างแรง พวกเขามองลงไปเห็นเงาดำเคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำ ความรู้สึกเย็นชากระจายไปทั่วร่างกาย ใจเต้นแรงขึ้นทันที ทรายใต้เท้าเริ่มขยับเหมือนมีแรงดึง เพื่อนคนหนึ่งร้องเรียกแต่เสียงทะเลกลบหมด คลื่นซัดเข้ามาแรงขึ้นทุกที แสงสีส้มเริ่มซีดลง เงาดำใต้น้ำเคลื่อนไหวใกล้เข้ามา พวกเขาพยายามถอยกลับ แต่ทรายเปียกติดเท้าทำให้เคลื่อนไหวช้า น้ำทะเลกระแทกเข้าที่ร่างกายอย่างแรง ความกลัวเริ่มทวีคูณ เพื่อนคนหนึ่งชี้ไปยังบางสิ่งที่ลอยอยู่ในน้ำ มันไม่ใช่เศษไม้ ร่างบางอย่างลอยอยู่เหนือคลื่น ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้าง ความตื่นตระหนกแผ่กระจายไปทั่วทั้งร่าง เสียงคลื่นดังเหมือนกลืนทุกเสียง พวกเขาต้องตัดสินใจ ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้อีกต่อไป แต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งใกล้เข้ามาทำให้หัวใจหยุดเต้น ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องนี้ไปจนถึงจุดช็อกสุดท้าย ทำให้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและบรรยากาศสยองใจ โดยยังคงรักษารูปแบบเล่าเสียงและการเว้นจังหวะเหมาะสำหรับ คุณอยากให้ฉันทำต่อไหม เข้าใจแล้วฉันจะต่อเรื่อง สองเพื่อนสนิทบนชายหาด ให้เต็มความยาวประมาณตัวอักษรเน้นบรรยากาศตื่นเต้นลุ้นระทึกและเหมาะสำหรับการอ่านออกเสียง โดยเว้นบรรทัดเพื่อให้สะดวกต่อ พวกเขายืนอยู่ริมชายหาด สายลมทะเลพัดแรงขึ้น กลิ่นเกลือและความชื้นเต็มปอด คลื่นซัดเข้ามาอย่างไม่เป็นจังหวะ เสียงน้ำกระแทกเท้าทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เงาดำใต้น้ำเคลื่อนไหวใกล้เข้ามา พวกเขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่ทรายเปียกยึดติดเท้าแน่น แต่ละก้าวเหมือนต่อสู้กับแรงดึงของน้ำ ความรู้สึกกลัวค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เพื่อนคนหนึ่งชี้ไปยังบางสิ่งที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ มันไม่ใช่เศษไม้หรือสาหร่าย ร่างนั้นใหญ่และผิดรูป คลื่นพัดให้มันกระเด้งขึ้นลงอย่างช้าๆ ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้าง ความตื่นตระหนกแทบทำให้ลืมหายใจ เสียงหัวใจเต้นดังในหู พวกเขาพยายามตะโกนเรียกกัน แต่เสียงถูกคลื่นกลบหมด สายตาไม่อาจละจากเงาดำใต้น้ำได้ มันเหมือนมีชีวิต เหมือนกำลังรอคอยบางสิ่ง น้ำเย็นช็อกเข้าร่างกาย ความหวาดกลัวแผ่ซ่านจากหัวจรดเท้า ทรายใต้เท้าขยับเหมือนมีแรงดึง พวกเขาพยายามวิ่งแต่ทรายจับเท้าไว้แน่น ทุกก้าวเป็นการต่อสู้กับแรงโน้มถ่วง แต่คลื่นและแรงดึงใต้น้ำดึงพวกเขาเข้าไปใกล้ เพื่อนคนหนึ่งล้มลง มือเกาะขอบทราย แต่ทรายเปียกปล่อยร่างช้าๆ น้ำทะเลพัดแรงขึ้น เสียงคลื่นเหมือนคำรามไล่ล่า ดวงตาของพวกเขาไม่อาจละสายตา ร่างดำใต้น้ำยังเคลื่อนไหว เหมือนมันมีเจตนา พวกเขาพยายามยกมือเรียกความช่วยเหลือ แต่ชายหาดโล่งไม่มีใครอยู่ เพียงแค่เสียงลมและคลื่นกระทบหาด ความเงียบกลับเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ร่างดำใต้น้ำใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และบางสิ่งก็โผล่พ้นน้ำ ผมเปียกและยาว ผิวซีดคล้ำ ดวงตามองตรงมา พวกเขาหยุดหายใจ ความหวาดกลัวเกือบทำให้ขยับไม่ได้ เพื่อนคนหนึ่งตะโกนเรียกชื่ออีกคน แต่เสียงแตกสลายในทะเล คลื่นซัดแรงจนเกือบจะล้มทั้งคู่ ร่างดำใต้น้ำเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ เหมือนกำลังลอยไปสู่พวกเขาอย่างช้าๆ ความเย็นและความชื้นรอบตัวเหมือนถูกดูดเข้ามาใกล้ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุอก พวกเขาพยายามวิ่งอีกครั้ง แต่ทรายเปียกติดแน่น ร่างหนึ่งล้มลงอีกครั้ง มือคว้าเพื่อนเพื่อพยุง แต่แรงดึงจากน้ำทำให้แทบจะสูญเสียสมดุล สายตาของพวกเขาไม่อาจละจากเงาดำใต้น้ำ มันลอยขึ้นมาอีกครั้ง และพวกเขาเห็นชัดเจน มันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ใบหน้าซีดเผือด ดวงตากลวง ปากที่อ้าออกเหมือนกำลังส่งเสียงร้องที่ไม่มีใครได้ยิน เส้นผมเปียกแฉะแอและพันกัน ร่างโค้งงออย่างไม่เป็นธรรมชาติ และน้ำทะเลรอบตัวมันเหมือนถูกดูดเข้าหามัน เพื่อนคนหนึ่งกรีดร้อง แต่เสียงถูกคลื่นกลบหมด สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และร่างดำใต้น้ำเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้น แต่ละก้าวเหมือนช้าและรวดเร็วพร้อมกัน เหมือนเวลาและความจริงบิดเบี้ยว พวกเขาพยายามจะวิ่งขึ้นไปบนเนินทราย แต่แรงดึงใต้น้ำเหมือนต้องการดึงลงไป ร่างหนึ่งล้มลงอีกครั้ง เพื่อนพยุงเขาแต่ความเหนื่อยและน้ำหนักทำให้เกือบจะล้มไปพร้อมกัน สายตาจับจ้องร่างดำ มันใกล้มาก ใกล้จนเห็นฝ่ามือชื้นเปียกยื่นออกมา ความตึงเครียดสูงสุด เสียงคลื่นริมหาดแอร์และลมกลายเป็นเสียงแทรกที่ไม่สำคัญ ความกลัวเหมือนหยุดเวลา ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และร่างดำใต้น้ำลอยขึ้นสูงเหนือผิวน้ำ ดวงตามองตรงมาที่พวกเขา ไม่มีการพูดไม่มีรอยยิ้ม แต่ความรู้สึกว่ามันตั้งใจมาหาพวกเขาชัดเจน เพื่อนสองคนยืนตัวแข็ง พยายามหาทางหนี แต่ทรายและคลื่นไม่ให้ทางออก น้ำทะเลรอบขาเหมือนกำลังรัดแน่น ลมพัดแรงจนใบหน้าเย็นชา หัวใจเต้นรัว มือเย็นเฉียบ และความกลัวทวีคูณ ร่างดำใต้น้ำเริ่มเคลื่อนใกล้จนสามารถเห็นได้ชัด มันยื่นมือไปยังพวกเขา และทันใดนั้น คลื่นซัดแรงจนเกือบล้ม พวกเขาพยายามคว้ากันแอละกัน แต่ความหวาดกลัวทำให้ร่างแข็งเทื่อ และสายตาไม่อาจละจากร่างดำ ความเงียบปกคลุมทั้งชายหาด ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงเสียงหัวใจเต้นและคลื่นทะเล ร่างดำใต้น้ำยังคงเคลื่อนเข้ามา ดวงตาเหมือนลึกลงไปไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องทุกลมหายใจ และเหมือนทุกการเคลื่อนไหวถูกควบคุม เพื่อนคนหนึ่งพยายามตะโกน แต่ปากสั่นและน้ำทะเลกระเด็นเข้าตา ความหวาดกลัวทำให้ไม่สามารถคิดอะไรได้ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนบิดเบี้ยว สีของน้ำสีของทราย แม้กระทั่งแสงส้มของพระอาทิตย์ที่ตกดิน ทุกอย่างกลายเป็นเงามืดและความไม่แน่นอน และร่างดำใต้น้ำยื่นมือเข้ามาใกล้สุดขีด สายตาที่จับจ้องเหมือนแทรกเข้าไปในหัวใจ ความรู้สึกเย็นชาแผ่กระจาย ลมหายใจถูกขัดขวาง และเหมือนเวลาชะงัก ตอนนี้เรื่องอยู่ในจุดสุดระทึกเหมาะสำหรับที่สร้างสูง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อจนจบเรื่องให้ยาวสุดสมบูรณ์ประมาณ ตัวอักษรให้เป็นตอนจบที่น่าตื่นเต้นหรือสยองใจเต็มรูปแบบ พร้อมรายละเอียดและ คุณอยากให้ฉันทำต่อไปไหม ได้เลยนี่คือตอนจบของเรื่อง สองเพื่อนสนิทบนชายหาด โดยปิดเรื่องอย่างนุ่มนวลแต่ยังคงความตื่นเต้นและบรรยากาศลึกลับ เหมาะสำหรับ ร่างดำใต้น้ำยื่นมือเข้ามาใกล้ที่สุด แต่ทันใดนั้นคลื่นใหญ่พัดเข้ามาแรง ดันร่างพวกเขาถอยหลังไปบนทราย พวกเขาล้มลงบนพื้นเปียก ใจเต้นแรงและร่างสั่น สายลมพัดแรงกว่าเดิม แต่เหมือนคลื่นนั้นพัดพาสิ่งลึกลับกลับลงทะเลไป ร่างดำใต้น้ำค่อยๆลอยหายไปในความมืดของคลื่น เสียงทะเลกลับมาเป็นปกติ เพียงแต่หัวใจของพวกเขายังเต้นแรงไม่หยุด เพื่อนสองคนมองหน้ากัน ตาเบิกกว้างแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ พวกเขาไม่พูดอะไร เพียงแค่กอดกันแน่น ความหวาดกลัวค่อยๆจางไป ทิ้งไว้เพียงความทรงจำที่ไม่อาจลืม ฟ้าเริ่มมืดลงพระอาทิตย์ตกดิน แสงสีส้มค่อยๆลาลับขอบฟ้า คลื่นซัดเบาๆราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พวกเขารู้ดีว่ามีบางสิ่งที่พวกเขาเห็น บางสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงและสติแตกกระจาย พวกเขาลุกขึ้นเดินไปยังเนินทราย เท้าจมทรายอุ่นๆ และลมเย็นพัดผ่านหน้า เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมา ไม่ใช่เสียงล้อเล่นแต่เป็นเสียงโล่งใจ พวกเขาหันมามองทะเลอีกครั้ง และเห็นเพียงคลื่นปกติ ไม่มีร่างดำใดๆ สองเพื่อนเดินกลับไปที่รถ ไม่พูดอะไรมาก เพียงแค่จับมือกันแน่น หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่หวาดกลัวอีกต่อไป พวกเขารู้ว่าบางครั้งทะเลก็มีความลึกลับ แต่พวกเขาก็ยังมีกันแอละกัน เมื่อถึงบ้านพวกเขานั่งจิบชาอุ่นๆ ยังคงเงียบอยู่ แต่ในใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความทรงจำที่ไม่อาจลืม พวกเขาเรียนรู้ว่าแม้ความกลัวจะมาเยือน มิตรภาพและความร่วมมือก็ทำให้ผ่านมันไปได้ ก่อนหลับตาพวกเขามองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นดาวบางดวงส่องแสงอ่อน ราวกับทะเลคืนความสงบให้โลก และครั้งต่อไปที่พวกเขาจะไปชายหาด จะมีทั้งความสนุกและความระมัดระวัง เพราะบางครั้งความลึกลับก็ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำ ถ้าต้องการฉันสามารถปรับเวอร์ชันนี้ให้เหมาะกับพร้อมเว้นจังหวะบรรทัดสำหรับเสียงอ่านยา นาทีทำให้ผู้ฟังรู้สึกและคลายอย่างสมบูรณ์ คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชันนั้นไหม